VTuber self-introduction Q and A. Three, two, one, let's go! What is your name?
April Soulgather
What's your nickname?
คุณเมษามั้ง
What kind of VTuber are you?
เป็น devil
Date of birth.
เก้าเม ษา
How old are you?
สามแสนปี
Pronouns.
อะไรก็ได้
How tall are you?
ร้อยแปดสิบหก
Where are you from?
นาลก
Great thing about you.
วาโล มั้ง
Now perform a quick impression.
เฮ้ย ข้าก็บอกแล้วไง ข้าน่ะไม่ใช่เซียน ระดับวิชาก็ต่ำต้อย ดอกบัวก็ไม่มี
Where can we find you?
TikTok กับบ้านแดง
Catchphrase one.
หมาเตียง
Catchphrase two.
ขอร้องเข้ามา
Fan emojis.
อันนี้เลย
Live tag.
Demon Life
Fan art tag.
Demon Art
Fan name.
เราโซ
Favorite color.
สีชมพู เล่นเกมเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดับดับผูกวาลังทำอาหารดูสปาผูกปลาดำนาดูนิ่งเดออนไอเรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือสองสาวช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง
Hobbies. What's your skills? Confess your love to your senpai.
เขาเนี่ยจะลองชิมดูก็ได้นะ
Favorite food?
ซาเต็ก
Favorite drink?
โคล่า
Favorite manga?
แบล็กบัตเลอร์
Favorite anime?
โอเวอร์ลอด
Favorite game?
Assassin's Creed
Favorite music?
ฟังได้หมด
Biggest fear?
กลัวทุกคนจะลืม
Who's your idol?
มีเยอะเลย
What's your dream?
เป็นที่รู้จักมากกว่านี้ละมั้ง
Anything to add before we end go?
ทั้งคนที่เพิ่งมาเห็นและคนที่ติดตามอยู่แล้ว ฝากเอ็นดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ